วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจของ Blox Fruits กดเพชรและ Stardust ใน map ของ All Star กด reroll token และ Battle Pass ใน map ของ Anime Adventure และ map อื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
โอเคครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ในเกม Roblox นะครับผมใน map ของ All Star Tower Defense นะครับ ก็ในแน่นอนครับวิดีโอที่แล้วนะครับ ล่าสุดก็คือเรารีวิวไป part หนึ่งใช่ไหมครับ อันนี้คือ part สองนะครับทุกคนก็คือตัวละครที่ถูก buff เข้ามานั่นเองนะครับ ถ้าเสียงผมแปลกๆขออภัยด้วยนะครับพอดีว่าเจ็บปากนะครับผมผ่าฟันคุดอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็อย่างตัวแรกเลยครับที่ผมจะมารีวิวมันนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ตัวละครนี้มันผมอวยมากนะครับ แล้วก็เมื่อเมื่อก่อนมันเก่งนะครับ ก็คือตอนนี้ buff มานะครับ นั่นก็คือตัวของหัวหน้าหน่วยนะรีไวของเรานะผมชอบมากตัวละครนี้ผมอวยจัดๆเลย ในครั้งนี้ก็ถูก buff มาเป็นธาตุสายฟ้าเลือดไหลนะครับวางพื้นนะฮะแล้วตัว damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ห้าวิตีที่หนึ่งระยะ ห้าสิบห้า category หกตัว boost damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่าขึ้นไหลนะครับอ่าต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เรียกร้องกันมากครับเพราะว่าโอบิโตะถูก buff มาอ่ามีคนบอกว่า โอ พี มากอ่าเดี๋ยวรอดูกันว่า โอ พี ขนาดไหนนะครับสำหรับตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ตีแล้วติด Black Flame นะครับก็คือไฟดำเผานานมากครับเผาทั้งหมด ยี่สิบ กว่าฮิตนะครับ ยี่สิบเอ็ด ฮิตนะครับสำหรับ damage นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ครับ ห้าจุดสี่ วิตีทีหนึ่งระยะ หกสิบห้า category หกตัว boost damage สิบสองเปอร์เซ็นต์ถ้าขึ้นไหลนะครับตัวละครนี้เป็นตัวละครเอ่อหกดาวนะครับสามารถสุ่มได้จากตู้ Z นะครับผมต่อมาก็เป็นตัวของตอนนี้จูสึใช่ไหมเออจูสึนะครับก็คือเกตโทนะครับตัวละครนี้ buff มาผมไม่รู้ว่าเก่งไหมแต่ว่ามันเป็นตัวละคร part ช่วงแรกๆเลยนะครับผมก็นี่ครับเกตโท สามพันห้าร้อย ห้าวิตีทีหนึ่งระยะ สี่สิบ ครับ category อ่าหกตัวนะครับไม่มี boost ครับก็คือต่อให้เอาขึ้นไหลก็ไม่ boost ไหลนะครับต่อมาคือนี่เลยเหมือนกันครับตัวนี้มี Blessing นะครับผมซึ่ง Blessing ก็หลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นไปแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะครับอ่าเป็นวางพื้นนะครับผมทัดพืชห้าร้อย damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน อ่าหกวิตีที่หนึ่งระยะอยู่ที่สี่สิบห้า category หกตัวนะครับ Blessing เป็นแบบนี้ฮะ นี่ฮะ ปิดตากูจนกูมองไม่เห็นเลยฮะ ก็ตัวละครสุดท้ายนะครับมันก็จะเป็นของไททันเหมือนกันนะครับนั่นก็คือแอนนี่แอนนี่นะครับผม damage ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับแปดวิธีตีทีหนึ่งระยะ สี่สิบเก้านะครับผมธาตุไฟฟ้าวางพื้นใช้เงินห้าร้อยเท่านั้นไม่รู้ว่ามันจะเก่งขนาดไหนครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับใครที่ไม่กดไลค์นะครับฝากรบกวนกดไลค์คนละหนึ่งทีครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าเก่งขนาดไหนฮะ คือผมอยากให้หลายๆคนโฟกัสที่ตัวละครที่เราชอบนะครับอย่างเช่นผมจะไปโฟกัสที่รีไวนะครับโอเครีไวตัวละครนั้นใช้เงินห้าร้อยในการวางนะครับโอ้ เยแค่ยา ต้องสุดยอดมากแน่ๆครับเรามารอดูกันคือตัวละครนี้นะครับมัน buff มาใช่ไหมคือผมจำไม่ได้ว่า damage มันเท่าไหร่นะ อุ้ยชิงโอ้อยู่ที่เกือบ สองหมื่น เลยนะครับเป็นตัวละครที่ลง raid ได้แบบแจ่มมากนะครับถ้าสายฟ้านะครับเออเดี๋ยวรอดูกันว่ามันจะเก่งขนาดไหน สี่พันห้าร้อย ครับ damage แสนหนึ่งหมื่นอุ้ยแสนเลยเหรอ what โหดไปเปล่าอ่าระยะหกสิบครับแล้วก็ เจ็ดพัน ครับ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ระยะจะเป็นหกสิบห้า เก้าพันห้าร้อย ครับ damage ห้าแสนครับทุกคนโห ห้าแสนสองหมื่น ตีช้าขึ้นนะครับเป็น หกจุดห้า วิระยะเจ็ดสิบครับแอนิเมชันใหม่ฮะ โอเคมันไม่ตีแอร์นะแต่ว่าตีพื้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยต่อมาครับ สองหมื่นสามพัน ครับ damage อยู่ที่อ่า แปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน เอ้ยเดี๋ยวให้ดูแอนิเมชันก่อน โอ้โหนี่มันสู้กับไอเยเกอร์นี่หว่าซิกเยเกอร์โอเคครับสองหมื่นสามพันครับแปดแสนนะครับ ระยะหนึ่งร้อยโอเคไม่ตีแอร์ส่วนขั้นสุดท้ายครับอ่าหกหมื่นห้าพันนะครับ damage จะเป็นหนึ่งล้านแล้วก็จะตีช้ามากๆครับอยู่ที่ แปดจุดห้า วิตีทีหนึ่งระยะโคตรไกลครับทุกคนไกลมากครับก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับทุกคน คือวงตีมันเท่าเดิมนะแต่ว่าระยะตีมันโหดมากครับหนึ่งตัวใช้ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับแต่ damage อยู่ที่หนึ่งล้านสี่เป็นตัว infinite เอ้ยเป็นตัว late เออไม่ใช่ infinite คือส่วนใหญ่หลายๆคนก็จะเล่นตัวตัวละครที่มันเล่นง่ายแล้วก็ติด meta เนาะแต่ตัวนี้ผมคิดว่ามันติดไหมผมว่ามันก็อาจจะไม่ได้ติดนะแต่ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่เอาไว้ลงใน raid เลือดไหลได้นะครับเอ่อ raid raid ที่ที่มีตัว element ได้นะเอาตัวเอาแบบแค่นี้ดูสิผมว่ามันจะโอเคไหมผมว่าแค่นี้ก็เล่น raid ได้แบบ chill อยู่นะห้าหมื่น นะครับห้าหมื่นเอ่อสี่หมื่นห้าใช่ปะผมว่าแค่นี้ก็แจ๋วอยู่นะเดี๋ยวให้ดู damage สิว่าถ้าสมมติเรา buff แค่เอาแค่นี้ โอเคครับ เก่งอยู่นะฮะผมว่าอัพแค่นี้ก็ลง raid สายฟ้าได้แล้วนะครับเป็นหนึ่งตัวที่ buff มาแจ๋วมากเลยครับผมสำหรับรีไวล์ต่อมาผมมาที่แอนนี่ก่อนแล้วกันแอนนี่นะครับผมใช้เงินห้าร้อยนะครับ แปดวิตีทีหนึ่งไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ผมไม่ชอบไอ้ไอแอนนี่ตรงที่ว่ามันต้องเอาเอามีดจิ้มตาครับไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าตัวละครนี้มันมีความสามารถพิเศษเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ สองพันห้าร้อย ครับ สองหมื่นเก้าพัน สี่พัน สามหมื่นหกพัน หกพัน ห้าหมื่นสามพัน นี่ครับผมแล้วก็แปลงร่างเป็นไททันนะครับระยะจะเป็นหกสิบ แปดพันครับ เจ็ดหมื่นสามพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นี่ครับ need off to unlock จริงๆมีมี off มันด้วยนะเดี๋ยวผมจะให้ดูมันนะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับระยะอยู่ที่แปดสิบครับก็ระยะเวลาเนี่ยแปดวิตีทีหนึ่งอันนี้ยังไม่ได้ใส่ orb นะจริงๆต้องมีต้องมี orb อีกอันหนึ่งสำหรับคนที่ไม่มี orb นะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับเดี๋ยวรอดูว่า orb มันเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะ buff ให้ดูด้วยอ่ะ buff ให้ดูก่อนแล้วกันอ่า สามแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับระยะเก้าสิบหกประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวดูร่าง orb สำหรับหน้าตา orb ของแอนนี่นะครับจะเป็นน้ำแข็งนะครับนี่ครับ นะน้ำแข็งนะครับซึ่งจะ boost damage base นะครับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage upgrade ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะ add skill ใหม่นะครับเข้าไปในของตัวแอนนี่นะครับซึ่งเราจะใส่แอนนี่ไปคราวนี้เราไปดูกันว่าเป็นยังไงครับแตกต่างจากเดิมขนาดไหนสำหรับแอนนี่นะครับหลังจากที่เราใส่ orb ไปแล้วนะครับ damage วางอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ครับทุกคนนี่ครับระยะสี่สิบเก้านะครับคราวนี้เดี๋ยวเราจะอัปเกรดนะครับซึ่งอัปเกรดเนี่ย damage จะเพิ่มนะครับนี่ฮะ สองพันห้าร้อย damage จะเป็น หนึ่งแสน นะครับแล้วก็ สี่พัน ครับ damage เป็น หนึ่งแสนแปดหมื่น หกพัน ครับ สองแสนแปดหมื่น นะครับแล้วก็ระยะเนี่ยเพิ่มเป็นหกสิบแล้วก็ แปดพัน นะครับ damage สี่แสนสี่พัน ส่วนขั้นสุดท้ายครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน damage จะเป็น หกแสนสามหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็จะมี skill นะครับ อ่านี่ครับซึ่งแอนนี่นะครับหลังจากที่เรากด skill ไปจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับผมว่า damage แอนนี่มันน่าจะเป็นเหมือนระเบิดตุ้มต้ามแน่เลยลองกดนะครับนี่นะฮะ หกแสนนะครับกด มันคือหยุดเวลานะเนี่ย อ่าแล้วหยุดเวลาเท่าไหร่ นานไหม นานไหมทุกคนผมให้ทุกคนนับนะครับเนี่ย สีทองด้วยผมว่ามีสามสิบวิว่ะ อุ้ยหยุดนานมากประมาณ ประมาณสามสิบวิทุกคน นะครับแล้วก็ skill cooldown เนี่ย ค่อนข้างนานนะเออ ก็เอาไว้หยุดหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับสมมติถ้าผมวางอีกตัวละ ไม่ได้นะครับผมกดไม่ได้นะนี่คือแอนนี่นะครับแล้วถ้าเกิดเรา buff นะครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวละครที่ใส่ op แล้วนี่ครับอยู่ที่สองล้านสองแสนนะครับแล้วก็ใช้เงินอยู่ที่คือถูกมากนะแอนนี่ใช้เงินถูกมากอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหกพัน นะครับต่อหนึ่งตัวก็สามารถลง raid สายฟ้าได้นะครับทุกคนถ้าใครอยากจะใช้ Time Stop หรือมี op ของมันนะครับต่อมาครับเป็นโอบิโตะของเราดีกว่าโอบิโตะของเรานะครับวางห้าร้อยครับวางไปปุ๊บยังไม่ติด Black Flame นะครับปล่อยพลังขึ้นเต่าไม่ใช่ เดี๋ยวมาอัพกันดีกว่าครับเพราะว่าตัวละครนี้อัพเยอะครับ หมื่นสองพัน ครับ สองแสน หมื่นเจ็ดห้าร้อย สี่แสน สี่หมื่นแปดแสนสี่พัน เจ็ดหมื่นล้านหกแสน แล้วก็หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามล้านครับแล้วก็หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่ล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นระยะนะครับเพิ่มโหไปหนึ่งร้อยสิบห้า โอเคตีสุดยอดมากแต่เพียงแค่ว่าตอนนี้ยังไม่ติด Black Flame หนึ่งล้านห้านะครับ damage หกล้านเก้าแสนหรือว่าเจ็ดล้านนั่นเองแล้วก็สองล้าน damage อยู่ที่อ่าเก้าล้านห้าแสนแล้วก็ตีเป็นสาม สามล้านแปดสิบสามล้านครับ อ่าตีเป็น circle แล้วยังไม่ตีแอร์ อ่านี่ประมาณนี้เจ็ดล้านห้าครับสิบห้าล้านตัวละครนี้ตี Black Flame แล้วนะครับสิบห้าล้านห้าวิตีทีหนึ่งไม่ตีแอร์ meta กาวแบบล้วนๆครับติด Black Flame แบบรัวๆครับผมบอกเลยหนึ่งตัวใช้อยู่ที่สิบห้าล้านสองแสนนะครับทุกคนหนึ่งตัวนะซึ่งโอบิโตะเนี่ยมันวางได้ตัวเดียวนั่นแหละแล้วเราก็ buff เลยนะครับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โป๊ะ ห้าสิบสองล้านครับทุกคนโหมันเวอร์จริงนะเนี่ยทำเล่นไป โอ้โหมันมันเวอร์เวอร์เวอร์อันนี้ผมพูดจริงเวอร์เวอร์มากโคตรแรงเลย โอ้ โหดไปน้องตอนแรกผมไม่คิดว่ามันจะห้าสิบสองล้านเลยนะถ้า buff เนี่ยสุดมาขนาดนี้เลยเหรอวะและนี่คือโอบิโตะนะครับเป็นหนึ่งตัวที่ผมว่าเก่งมากเลยนะเก่งมากนะครับอันนี้ใครที่ อ่าอยากสุ่มนะผมว่าสุ่มโอ้ยตัวละครนี้มันแข็งสิบห้าล้านแต่ใช้เงินแค่อ่าไม่ไม่เท่าไหร่นะครับพอพอได้นะครับผมว่าแนะนำแนะนำโอบิโตะต่อมาครับเป็นเกตโทเดือเกตโทเราจะอัพไปเลยนะครับเพราะว่าตัวละครนี้มันเก่านะครับอัพได้หลายขั้นนะครับพันห้าสามหมื่นหนึ่ง สองพันห้า เจ็ดหมื่นหนึ่ง สามพัน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าระยะหกสิบ แล้วก็ หกพัน damage สอง สองแสนสิบ สองแสนหนึ่งหมื่นห้า หกโหสามแสน ห้าล้านห้าแสนแปดหมื่นเออแล้วก็หนึ่งหมื่นสองพันห้าโอ้โหเกือบล้านครับ damage ตอนนี้ใช้ไปแล้วสี่หมื่นนะครับผมต่อหนึ่งตัว สี่หมื่นต่อหนึ่งตัวเนี่ยเป็นตัวละครลง holy นะครับเออ ก็คือ สี่หมื่น อยู่ที่ประมาณเกือบล้านนะห้าวิตีถึงไม่ตีแอร์ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นอ่า damage หนึ่งล้านหกแสนแล้วก็เก้าแสนครับ damage สามล้านสองแสนหกวิตีทีหนึ่งระยะหนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับดูระยะนะครับทุกคน โอเคตีแอร์นะครับหนึ่งตัวใช้อยู่ที่หนึ่งล้านอ่าหนึ่งล้านหนึ่ง หนึ่งล้านห้าแสนนะครับต่อตัวโอเคก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ ค่อนข้างแจ๋วอยู่นะเนี่ยตีไกลนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดู buff ซิเป็นยังไงคือตัวตัวละคร part ผมไม่ค่อยคาดหวังมากเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ค่อย โอ พี นะเออแต่ว่าตัวละครนี้มัน late ได้ late ได้ นะครับผมนี่คือเกโท สิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนครับ สิบเอ็ดล้านสี่แสนดิเออตีแอร์หกวิตีทีหนึ่ง ระยะก็ครอบคลุมนะพอทั้ง map พอเล่นได้ครับพอเล่นได้ต่อมาตัวสุดท้ายพระเอกของเรายูตะครับผมตัวละครนี้ สองพัน ครับ ห้าหมื่นสอง สองพันห้าร้อย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปด สี่พัน สองแสนแปดพัน ห้าพัน สี่แสนสี่หมื่น โอ้ โอเคแล้วก็ หกพัน ครับ หกแสนห้าหมื่นแปด เจ็ดพัน อ่า เก้าแสน โอเค เก้าพัน สองล้านครับโอ้โหสิบวิตีทีหนึ่งระยะเก้าสิบ ว้าวเอ่อสิบวิตีทีหนึ่งผมว่ามันจะดูดีกว่าเกตโทหน่อยแต่ว่าเกตโทจะเน้นตีแอร์เอ้ยมันตีแอร์ไม่ได้สิเกตโทเมื่อกี้ใช่ไหมเมื่อกี้ใช้ไป อ่าไม่ตีแอร์ ล้านกว่าแต่ว่าอันนี้อยู่ที่สองล้านโอ้ยูตะดีกว่านะดีกว่านิดนึงเออดีกว่านิดเดียวนิดนิดเดียวไหมเออแต่อันนี้มันคือมันตุ้มตามเลยครับตุ้มตามสองล้านแต่เกตโทมันห้าวิตีทีหนึ่งมันอาจจะเร็วกว่าแต่ว่ามันพอๆกันนะต่อมาก็หกแสนหกหมื่น สามล้านหกแสน หนึ่งล้านครับห้าล้านห้าล้านเก้าแสนระยะจะเป็นหนึ่งร้อยสิบเออ damage อยู่ที่ห้าล้านแปดแสนเก้าหมื่นนะครับผมอ่ะเดี๋ยว buff สิ ดูทรงละไม่น่าจะแจ๋วไหมโอเคแจ๋วอยู่ damage ก็ พอได้นะช่วงนี้คือตัวละครที่มัน buff buff มาเนี่ยนะฮะเท่าที่ดูจากเลข damage แล้วมันเลขหลักสิบล้านขึ้นแน่นอนเลยนะตัวละครที่เป็นเน้นแบบ infinite อะไรแบบ เดี๋ยวนี้นะแต่แต่คือถามว่าดูดีมากไหมผมว่าอาจจะดูดีไม่มากสักเท่าไหร่แต่ก็พอแบบก็ buff มาครับก็รีวิวให้เห็นภาพเฉยๆเรามาเรียงลำดับแล้วที่ผมแนะนำเลยนะครับก็คือตัวของโอบิโตะนี่คือเก่งมากเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นอันนี้ครับผมผมให้อันนี้แล้วก็ลองมาน่าจะเป็นตัวนี้ครับแล้วก็แอนนี่ก็เป็นหนึ่งตัวที่ทำ stop มีประโยชน์โอเคผมเรียงประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่คือห้าตัวละครที่ถูกปรับมานะครับทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันดูนะครับว่าผมชอบตัวนู้นตัวนี้หรือว่าอะไรผมรีวิวผิดพลาดอะไรก็คอมเมนต์กันทีแล้วกันนะครับทุกคนในวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมมารีวิวให้ดูให้เห็นภาพว่าตัวละครห้าตัวนี้ถูก buff มายังไงเลข damage เป็นยังไงในการประกอบการตัดสินใจในการสุ่มหรือว่าเอามาเล่นนะครับนะประมาณนี้ครับวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมครับอย่าลืมลงความคิดเห็นกันด้วยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ